ปัญหายอดฮิตนะครับของคนใช้รถอีซูซุนะครับเวลาเลขไมล์เยอะๆใช้ไปนานๆนะครับไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับมันคืออะไรที่มีปัญหาอะไรที่เสียนะครับคันนี้นะครับเจ้าของบอกว่าไฟรูปเครื่องยนต์โชว์มานะครับแล้วไม่ให้ผมตรวจสอบตรวจเช็คให้ครับว่าอะไรที่มันเสียนะครับถ้าให้ผมสันนิษฐานนะครับว่าอาการยอดฮิตนะครับเพราะเลขไมล์ตัวนี้ครับที่ผมดูตามเลขไมล์ครับเลขไมล์180,000นะครับแปลว่าตัวที่มีปัญหามากๆนะครับเวลาเลขไมล์เยอะๆนะครับก็คือตัวมอเตอร์ EGR นะครับ คันนี้นะครับผมสันนิษฐานว่าเป็นมอเตอร์ EGR ก่อนแต่ผมจะยังไม่ซ่อมเลยนะครับผมจะต้องไปเช็คโค้ดไปสแกนโค้ดให้ได้ค่าที่ถูกต้อง 100% ก่อนครับผมถึงซ่อมแต่ถ้าให้ผมสันนิษฐานว่าเป็นตัวมอเตอร์ EGR เพราะมันเป็นอาการยอดฮิตเลยครับของคนใช้รถ Isuzu เวลาเลขไมล์เยอะๆใช้ไปนานๆนะครับมอเตอร์นี่ครับเขม่ามันเข้ามาขัดแล้วมันทำให้มันเปิดปิดไม่ถูกต้องนี่ครับเดี๋ยวเราไปเช็คโค้ดครับว่า จะเป็นโค้ด EGR จริงไหมที่ผม
ก็นี่นะครับผมติดเครื่องยนต์มาแล้วนะครับไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ นี่ครับของรถ Isuzu นะครับ ก็เลขไมล์นะครับ 189,200 ก็ตีไปครับ190,000นะครับเลขไมล์190,000นะครับมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นโค้ดอะไรครับอันนี้ผมเกาะเครื่องมาแล้วนะครับผมก็จะเข้าไปอ่านค่าโค้ดเลยนะครับ read code ครับ นี่ครับ เป็น P0403 นะครับ Exhaust Gas Recirculation Control Circuit นะครับ Exhaust Gas Recirculation Control Circuit นะครับ นี่ครับก็คือโค้ดตัวนี้เลยครับปัญหายอดฮิตของคนใช้รถ Isuzu นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะทำการถอดล้างดูก่อนนะครับถ้าล้างไม่หายก็ จะต้องหาวิธีตัวต่อไปในการแก้ไขครับ
เราก็มาใช้ประแจนะครับถอดตัวมอเตอร์ EGR นะครับจะเป็นน็อตยึด4ตัวนะครับที่เห็นผมแกะออกเยอะๆนะครับผมมีงานถอดล้างท่อรั่วไม่ดีนะครับสำหรับใครที่มอเตอร์ EGR ไฟโชว์นะครับก็ถอดเฉพาะมอเตอร์อย่างเดียวนะครับถอดเฉพาะมอเตอร์จะเป็นน็อตยึด4ตัวนะครับน็อตยึด4ตัวแล้วก็แกะเฉพาะมอเตอร์แล้วก็มาไล่หมุนน็อตออกนะครับจะมีน็อตยึดไขควงแฉกนะครับน็อต4ตัวนะครับหมุนยึดจุดนี้นะครับดังนั้นนะครับที่เห็นภาพที่ผมถอดคอมแอร์ถอดต่างๆถอดอะไรมากมายนะครับไม่ต้องไปถอดตามนะครับใครมอเตอร์เสียก็ถอดเฉพาะมอเตอร์ออกมานะครับถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับน็อตยึด4ตัวแล้วมันก็จะมีปะเก็นที่ติดมาด้วยนะครับ หลังจากผมถอดมอเตอร์มาแล้วนะครับผมก็มาใช้ไขควงแฉกนะครับมันเป็นไขควงแฉกนะครับจะยึดตัวมอเตอร์นี่ครับ จะเป็นน็อตนะครับ4จุดนะครับเราใช้ไขควงเรานี่ครับหมุนออกนะครับก็ต้องหมุนจับให้ในดีนะครับแล้วก็หมุนออกครับ มันจะเป็นน็อตแค่4ตัวนะครับง่ายๆครับจุดนี้ทำได้ง่ายๆใครๆก็ทำเองได้นะครับเราหมุนชุดนี้ออกแล้วมันก็จะเห็นตัวเฉพาะตัววาล์วมันจะเห็นวาล์วแล้วก็จะมีสปริงตัวมอเตอร์ชุดนี้นะครับเราก็ไปทำความสะอาดแล้วไอ้ตัววาล์วด้านในนี่ครับคือตัวสำคัญนะครับที่ทำให้มันติดเราก็มาทำการล้างชุดวาล์วนี่ครับผมก็ใช้ไขควงนะครับหมุนออกนะครับจะเป็นน็อต ยึดนี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นน็อตค่อนข้างยาวนะครับจะยึด4มุมนะครับ จุดนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนทำเองได้นะครับ เพราะมันไม่ยากนะครับ แล้ววิธีประกอบก็ไม่ยากนะครับ เราประกอบเหมือนเดิมนะครับ ถอดออกยังไงก็ประกอบแบบนั้นนะครับ แล้วก็ใส่ประเก็นตอนประกอบก็มีใส่ประเก็นทากาวบางๆช่วยก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ค่า torque นะครับ จุดนี้นะครับ ตัวมาประกอบมอเตอร์ EGR นี่ครับผมใช้ค่า torque ให้นะครับ ใครทำเองมีประแจ torque ก็อาจใช้ตั้งประแจ torque ไปที่ 25 นิวตันเมตรนะครับ ตอนประกอบนะครับจะเป็นน็อตยึดแบบนี้นะครับนี่ครับเราหมุนออกมาแล้วเห็นไหมครับเขม่าดำปิดเลยครับเนี่ยเพราะเขม่ามันเข้าไปขัดช่องสปริง เข้าไปขัดช่องการทำงานของวาล์วทำให้มันเปิดปิดยากนี่ครับ
รถไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ ให้เราถอดตัวมอเตอร์ตัวนี้ครับ ถอดไม่ยากครับน็อตมีแค่4ตัวนะครับ น็อตมี4ตัวนี่ครับ ถอดออก คันนี้นะครับ ไฟมันโชว์เพราะจากเขม่านี่ครับ มันเข้ามานี่ครับ เวลาเราตรวจสอบนะครับ ให้เราทำการนะครับ กดตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนี่ครับเนี่ยมันครับมันกดแทบไม่ไหวเลยครับ เนี่ย กดยากครับ อันนี้คือกดแน่นสุดๆแล้วครับไม่ไปเห็นไหมครับ มันก็เลยไฟเครื่องยนต์โชว์นี่ครับ ทางนั้นนี่ครับ ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์แก้ไม่ยากครับ ก็คือถอดล้างถอดทำความสะอาดนี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะถอดล้างถอดทำความสะอาดชุดนี้ครับ หลังจากผมถอดล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็ใช้น้ำยา ล้างหน้าสัมผัสนะครับ พวกนี้ครับ เดี๋ยวมอเตอร์มีปัญหานะครับ ก็ก่อนหน้าหลังดำปิดเลยครับ แล้วมาดูตัวนี้ครับ ก็ล้างให้ นี่ครับ ล้างให้หมดนะครับ นี่ครับ ล้างให้หมด แล้วเวลาเราทดสอบครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมกดนะครับ กดตัวนี้นะครับ มันเป็นสปริงนะครับ กดเข้าแล้วมันจะต้องดีดออก มันแทบกดไม่เข้าเลยครับ มันก็เลยทำให้ไฟโชว์ดูนะครับ ครับ ผมจะกดนะครับ นี่ครับ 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 มันจะต้องกดแล้วดีดออกแบบนี้ครับ แบบนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ นี่ครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ไขตัวมอเตอร์ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์ก็แก้ไขแบบนี้ถอดชุดนี้นะครับ ใช้น้ำมันล้างก็ได้นะครับ นี่ครับ ใช้น้ำมันล้าง น้ำมัน ดีเซลเรานี่ครับ หรือใช้น้ำยาล้างเขม่าก็ได้ครับ ล้างเขม่าเพราะเขม่าเนี่ยมันจะเข้าไปตรงนี้ครับ ชุดนี้เข้าไปเต็มช่องนี่ครับ มันก็เลยขัด มันก็เปิดปิดไม่ได้ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นี่ครับ วิธีแก้ไขไฟลุกเครื่องยนต์โชว์ด้วยตัวเองง่ายๆครับ เอาไปลองทำตามกันดูครับ
เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ เราก็นำมาประกอบมอเตอร์กลับเหมือนเดิมครับเหมือนน็อตยึด4ตัวกลับเหมือนเดิมก็มาใส่แผ่นประเก็นนะครับ ใส่แผ่นประเก็นเสร็จแล้วก็มาใส่มอเตอร์นี่ครับเห็นว่ามอเตอร์ผมก็ประกอบนะครับ ไม่ยากครับก็หมุนกลับเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ใส่จุดนี้เข้าไปนะครับจะเป็นน็อตยึด4ตัวนะครับน็อตยึดจุดนี้นะครับจะเป็นน็อตยึด4ตัวก็มานี่ครับใส่น็อตนะครับ น็อตยึด4ตัว แล้วก็มาใช้ประแจนะครับ ผมก็จะใช้ค่า torque นะครับ ค่ามันนะครับก็คือ 25 นิวตันเมตรนะครับ ก็เทคนิคนะครับหมุนตรงข้ามนะครับ หมุนฝั่งนี้แล้วก็ไปหมุนฝั่งนั้นครับ หมุนตรงข้ามไล่ไปไล่มาแล้วก็ไล่ทวนนะครับ ก็ใช้ค่าประแจ torque นะครับ 25 นิวตันเมตร ใครไม่มีประแจ torque ก็อาจจะหมุนแค่ตึงมือก็ได้ครับ แล้วพอเราประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ไปลองติดเครื่องแล้วก็ลองขับรถใช้งานดูครับ ถ้าไฟไม่โชว์ก็ใช้งานได้ครับ แต่ผมกล้าการันตีครับว่าถ้าล้างนะครับชุดเขม่าด้านในออกให้หมด มันก็จะแก้ปัญหาไฟโชว์ได้100%ครับเพราะผมแก้ปัญหาไฟโชว์เรื่องมอเตอร์ EGR มาหลายคันแล้วครับหลายๆคนนะครับซื้อใหม่ที 5-6 พันนะครับไม่ต้องซื้อใหม่นะครับวิธีนี้แก้ได้ครับถอดด้านในออกมาล้างครับเพราะเขม่ามันเข้าไปขัดนะครับมันเข้าไปขวางนะครับเวลา ตัวสปริงนะครับมันดันมอเตอร์มันดันสปริงไปครับมันดันไปไม่ไหวครับเพราะเขม่ามันเข้าไปขัดช่อง ทางการทำงานนะครับเราก็ถอดล้างให้มันสะอาดให้มันเอี่ยมแล้วก็ลองทดสอบกดเข้ากดออกดู มันก็จะใช้งานได้แล้วก็ประกอบทดสอบเครื่องทุกอย่าง
หลังจากถอดล้างตัวมอเตอร์ EGR นี่ครับไฟรูปเครื่องยนต์ก็ไม่มีโชว์นะครับ ก็สถานะทุกอย่างปกติครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ขอส่งมอบงานครับ สวัสดีครับ